สุริยาและเพื่อนๆดาวเคราะห์ เล่าเรื่องราวของดวงดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่า สุริยา เขาเป็นดาวดวงเล็กๆ ที่อยากรู้อยากเห็นเขาชอบมองดูดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ห่างๆ และสงสัยว่าชีวิตบนนั้นจะเป็นอย่างไร วันหนึ่งสุริยาตัดสินใจออกเดินทางเขาโบกมือลา เพื่อนๆดาวฤกษ์ด้วยกัน แล้วมุ่งหน้าสู่ระบบสุริยะ เขาอยากจะไปทำความรู้จักกับดาวเคราะห์แต่ละดวงให้มากขึ้น ดวงแรกที่สุริยาเจอคือ ดาวพุธดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ดาวพุธดูเงียบๆและเคลื่อนที่เร็วมาก เขาบอกสุริยาว่า ฉันต้องรีบหน่อยนะ เพราะฉันต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ให้ครบหนึ่งรอบในเวลาแค่ 88 วัน ถัดมาสุริยาพบกับดาวศุกร์ดาวเคราะห์ที่สว่างไสวที่สุด ดาวศุกร์ยิ้มให้สุริยา และบอกว่าฉันเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะเลยนะ เพราะมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นที่กักเก็บความร้อนไว้ แล้วสุริยาก็มาถึงดาวเคราะห์ที่สวยงามที่สุด นั่นคือโลกของเรา โลกมีสีฟ้าและเขียวที่สดใส โลกทักทายสุริยาอย่างอบอุ่น และบอกว่าที่นี่มีทั้งน้ำและอากาศทำให้มีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ ต่อไปคือ ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดง ดาวอังคารดูเหมือนมีฝุ่นสีแดงปกคลุมไปทั่ว เขาเล่าให้สุริยาฟังว่า ฉันเป็นดาวเคราะห์ที่มีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยนะ ชื่อว่าโอลิมปัสมอน สุริยาเดินทางต่อไปจนถึงดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดีมีลายเส้นสีน้ำตาลและขาว และมีจุดแดงขนาดใหญ่ที่หมุนอยู่ตลอดเวลา ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงต่อไปที่สุริยาเจอ ดาวเสาร์มีวงแหวนที่สวยงามมาก ทำจากน้ำแข็งและหินเล็กๆ ดาวเสาร์ภูมิใจกับวงแหวนของเขามาก และบอกว่าวงแหวนของฉันทำให้ฉันดูโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมล่ะ สุริยาเดินทางไปต่อ และพบกับดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวยูเรนัสมีสีฟ้าอ่อนและหมุนตะแคง ส่วนดาวเนปจูนมีสีน้ำเงินเข้ม และมีลมพายุแรงที่สุดในระบบสุริยะ สุริยาดีใจมากที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆทุกดวง เขาโบกมือลา แล้วเดินทางกลับบ้าน พร้อมกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากมายที่ได้เรียนรู้จากดาวเคราะห์แต่ละดวง